And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้วันพฤหัสบดีปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับผมแพ็คเก่ากำลังจะไปแพ็คใหม่กำลังจะมากิจกรรมเก่ากำลังจะไปกิจกรรมใหม่กำลังจะมาเดี๋ยวเรามาเช็คข่าวสารเบื้องต้นกันก่อนนะครับก่อนที่จะมีอะไรเพิ่มเติมในช่วงเที่ยงหรือสายๆตอนที่อัดคลิปอยู่นี้นะครับเป็นเวลา 10 โมงครึ่งนะครับอันนี้เป็นภาพนะไม่ได้เกมเปิดนะครับ <laughs> เป็นภาพที่ผมแคปไว้นะครับผมแพ็คเวล่ายังอยู่จนถึงวันจันทร์นะครับแต่แพ็คที่หมดไปก็คือ Showtime Offensive Genius นะครับผมอันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเปิดเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมาขั้นกลางระหว่างเอโต้กับเวียล่าไงแพ็คนี้ก็เลยบอกว่าเอ้ยผมประหยัดทองไว้เปิดดีแพ็คอื่นดีกว่าอะไรประมาณนั้นแต่ก็มีคนเปิดอยู่นะครับอันนี้แพ็คหมดวันนี้นะครับแล้วแพ็คที่อยู่นอกสายตานะครับพวกแพ็คทีมชาติเกาหลีอินโดนีเซียอะไรพวกนี้นะครับผมถึงแม้จะเป็นแพ็คที่นอกสายตาแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้เล่นของชาตินั้นๆเนี่ยอย่างสมมุติว่าเราอยู่อินโดเราอยู่เกาหลีอะไรเงี้ยครับเราก็คงเปิดกันถูกไหมนะครับมันมีอะไรบ้างนะอินโดเกาหลีอะไรไปแล้วแต่ว่าไม่มีไทยนะครับผมเดี๋ยวผมคิดว่าไม่รู้สิว่ามันจะมีไทยหรือเปล่าในรอบนี้นะเดี๋ยวต้องดูว่าวันนี้เนี่ยจะมีแพ็คทีมชาติแบบนี้เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับถ้ามีนะฮะจะมีทีมชาติไทยหรือเปล่าเนี่ยแน่ๆคือเป็นเอเชียนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมอันนี้คือเราก็หวังไว้ก่อนนะครับเผื่อให้อยากให้มีเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่หมดไปแล้ววันนี้นะครับผมก็คือแจกฟรีอันเดสเอเนสตานะครับใครไม่ทัน ID ไหนไม่ทันก็ไม่ทันแล้วนะครับหมดเวลาแล้วนะครับเข้าไปเล่นเก็บ Objective แล้วก็ได้ปัตอันเดสเอเนสตาฟรีกันทุกคนนะครับแต่ค่าพลังมันก็เนาะเป็นตัวสะสมประมาณนั้นนะครับผมรีวิวไปแล้วนะครับอันนี้คือหมดเวลาแล้วนะครับผมและอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะหมดไปอันนี้ต้องถูกพูดถึงนะครับเพราะว่าอะไร800 ล้านดาวน์โหลดแคมเปญนะครับผมกิจกรรมหมดไปวันนี้วันสุดท้ายหมดไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเกมเปิดเนี่ยเราต้องมาดูกันว่าพี่โคจะจัดกิจกรรมอะไรมาใหม่แทน800 ล้านดาวน์โหลดหรือไม่นะครับ850 ล้านดาวน์โหลดเหรอ <laughs> หรือมีกิจกรรมอะไรในช่วงนี้นะครับถ้าตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้เนี่ยเรายังไม่ทราบนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรอย่างเป็นทางการออกมาแต่ถ้าวัน2วันที่ผ่านมาเนี่ยมีการพูดถึงการ comeback กลับมาลงสนามของเนย์มาร์หนึ่งใน partner นะครับผมนะทาง eFootball เขาก็มีการแบบ X รูปนะครับว่ากลับมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะมีกิจกรรมหรือมีการแจก Showtime ของเนย์มาร์หรือเปล่านะครับบางกระแสบอกว่าจะมีแจก Showtime แต่ว่าถ้าเป็นที่เป็นทางการเนี่ยยังไม่มีนะฮะว่าจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเนย์มาร์หรือว่าจะแจกเนย์มาร์นะครับอันนี้ก็ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะณตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้ 10 โมงครึ่งย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่น่าลุ้นจริงๆผมก็อยากให้มาเหมือนกันนะครับเป็นหนึ่งในนักเตะโปรดเหมือนกันนะพูดถึงเนย์มาร์เนี่ยขอนอกเรื่องนิดนึงนะฮะบางคนบอกว่าเนย์มาร์นี่เป็น Brazilian style หรือแซมบ้าสไตล์คนสุดท้ายในยุคปัจจุบัน <laughs> จริงหรือเปล่าอันนี้ลองคอมเมนต์กันได้นะครับผมแบบ Brazilian style คือเล่นที่ท่วงท่าลีลานะครับผมเป็นแซมบ้าขนาดแท้อะไรเงี้ยนะซึ่งปัจจุบันนี้นักเตะคนอื่นสไตล์นี้อาจจะไม่ค่อยมีแล้วเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะครับหลายคนชอบเนย์มาร์เป็นส่วนตัวเพราะว่าลีลาแซมบ้ายังหลงเหลืออยู่ครับส่วนใหญ่นักเตะทุกวันนี้ก็ ด้วยแท็กติกของทีมเอยนะครับทั้งวิทยาศาสตร์การกีฬาเอยอะไรต่างๆนานาเอยเนี่ยมันบีบบังคับที่จะต้องเล่นตามแท็กติกหรือบีบบังคับเล่นแบบมีวินัยระเบียบวินัยนะครับถ้าจะเล่นแบบโชว์ skill ทักษะอะไรมากเนี่ยกล้าเล่นกล้าโชว์ครับต้องบอกว่ามันมีน้อยคนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในนักเตะที่ผมชื่นชอบด้วยฝีไม้ลายมือของเขาเป็นส่วนตัวและลีลาท่าทางของเขาคือในยุคปัจจุบันนะเนย์มาร์ครับก็อยากจะให้มีการ์ดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมที่อาจจะเก่งกว่า Big Time ที่ผมเล่น ID ไก่เนย์มาร์อยู่นะครับออกมาเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะร่าง MSN นะแต่ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะอันนี้คือเนย์มาร์เดี๋ยวลุ้นข่าวอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีแจกหรือมีกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับเนย์มาร์หรือไม่นะครับแต่สิ่งที่หลายคนลุ้นที่จะมาแทนกิจกรรม 800 ล้านดาวน์โหลดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นกิจกรรม Halloween Campaign นะครับ Halloween Campaign ที่ปีที่แล้วเนี่ยแจกเดลิกนะจำกันได้ปะที่เป็นหนึ่งใน partner นะครับรู้สึกว่าจะเป็นบาเยิร์นมันจะมี Objective มีอีเวนต์มาให้เราเคลียร์นะครับผมและรูปเปยรูปแบบหลุดออกมาเนี่ยก็จะเป็นอาร์เซนอลนะครับหนึ่งใน partner เหมือนกันนะครับจอร์จินโยคายฮาวเวิร์ดอีกแล้วเหรอเพิ่งแจก Showtime ไปนะ <laughs> เพิ่งแจก Showtime ไปนะสองคนเนี่ยแล้วก็มีเบนไว้ตัวหนึ่งนะเปลี่ยนเบนไว้เป็นกาเบรียลเจซุสงี้เหรอ <laughs> เอาแมนยูบ้างก็ได้นะหรืออาจจะไม่ได้มีแค่ทีมเดียวนะครับณตอนนี้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมคิดว่าอีกสักพักหนึ่งนะครับน่าจะประมาณเที่ยงหรือช้าสุดก็ต้องช่วงบ่ายนะครับผมก็จะมีข่าวที่เป็น Official อย่างเป็นทางการแบบรายละเอียดยิบยิบออกมาเลยนะครับว่า Halloween Campaign เนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับแล้วแจกอะไรบ้างแจกนักเตะจากทีมไหนบ้าง partner อาร์เซนอลนี่น่าจะมี1นะมั้งนะครับแล้วก็จะมีทีมอื่นหรือเปล่าต้องดูอีกทีหนึ่งแล้วแจกทองเท่าไหร่เล่นอีเวนต์เคลียร์ objective ที่มาแทน800ล้านดาวน์โหลดเนี่ยจะได้ทองทั้งหมดเท่าไหร่อะไรยังไงจะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนมีตัวแจกฟรีตามที่เราอยากได้กันหรือไม่นะครับผมนะ Halloween Campaign เดี๋ยวลุ้นแบบ Official อย่างเป็นทางการแบบรายละเอียดทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะกันนะครับตอนที่มันออกมาจากเว็บไซต์โคนามิอย่างเป็นทางการนะครับส่วนอันที่เป็นภาพเปยอย่างเป็นทางการที่พี่โคเขาเปยไว้ทุกๆเย็นวันพุธนะครับเมื่อวานนี้ก็เปยไปแล้วภาพของการ์ดเขียวนะครับ Player of the Week นะครับการ์ดเขียว Player of the Week เนี่ยเปยรอบนี้มาเป็นตัวเลขกว่าบอกใบ้เลขอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเนี่ย57 78 60 80 89 81 คืออะไรฮะมี booster 2 คนนะครับและรูปเงาก็ไม่ใช่นะเป็นรูปเงาของโมเดลนะครับผมให้เดาน่าจะเป็นเรื่องของ stat นะครับ stat ที่เป็นของนักเตะ ในการ์ด2การ์ดนี้นะครับ57 นี่คืออะไรเพราะว่าตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นค่าพลังเริ่มต้นไม่ใช่แล้ว57 ค่าพลังเริ่มต้นไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเดามาแบบนี้ถ้าเป็น stat ใด stat หนึ่งนะครับผมมันค่อนข้างที่จะกว้างมาก แล้วก็เดายากมากนะครับผมแต่จากที่หลายสื่อคาดการณ์เนี่ยมันก็น่าจะเข้าข่ายไม่กี่คนนะครับอเลฮานโดกานาโชครับของแมนยูก็น่าสนใจที่ได้ player man of the match ไปนะครับที่เราดูแมนยูถล่มอย่าใช้คำว่าถล่มสิ <laughs> แมนยู เอาชนะหืดจับเบรนท์ฟอร์ดไปนะครับการนาโชก็เป็น man of the match นะครับผมซึ่งจริงๆใจผมอยากให้เป็นคนอื่นมากกว่านะครับแต่ไม่รู้ว่าค่าพลัง stat ข้างในเนี่ยตรงกับคำใบ้ของพี่โคหรือเปล่าถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในคำใบ้แต่ก็อาจจะอยู่ในแพ็คก็ได้นะครับขอบคุณภาพจากลุงหับด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นโอซิมเฮนไหมใครชอบโอซิมเฮนไหมเฮียเมสก็เด่นเหมือนกันนะครับผมใช่ไหมเฮียเมสแฮร์รี่เคนเนี่ยหรือจะเป็นซัวเรสไหมทีมเดียวกันหรือเป็นแฮร์รี่เคนคือเป้ามันได้กว้างมากครับจากภาพนี้มันกว้างมากนะครับผมแล้วก็คงไม่มีใครไปแกะนะครับว่าตัวเลขค่าพลังพวกนี้มันคือของ stat ไหนของนักเตะคนไหนแล้วมันเป็น stat ของตัวการ์ด standard หรือว่าเป็น stat ของการ์ดเขียวที่จะออกมาก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเป็นการ์ด standard อาจจะพอแกะได้แต่ถ้าเป็นการ์ดเขียวเนี่ยก็มันยังไม่ออกมาก็ยังไม่มีใครรู้นะครับถ้าใบแบบนี้ไม่ต้องใบดีกว่า <laughs> ส่วนการ์ดอื่นๆนะครับผม Showtime จะมีมาแทน Offensive Genius แพ็คนี้หรือไม่เนี่ยผมส่วนตัวคือตอนนี้มันยังไม่มีบอกว่ามาแน่ๆคือปกติแล้วการ์ด Showtime พี่โคไม่ได้เปยเลยนะครับไม่เคยแบบว่าแทบถ้าไม่ใช่พวกแพ็ค big big จริงๆนะครับพวกบิสเคอร์เลอร์อะไรพวกนี้นะครับผมส่วนใหญ่นะใช้คำว่าส่วนใหญ่ดีกว่าไม่ค่อยเปยล่วงหน้านะครับแพ็ค Showtime คือจะรู้ตอนที่แบบเกมเปิดมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องลุ้นอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ผมคิดว่ามีนะครับจะได้เอาไว้คั่นนะครับผมสำหรับแพ็ค Showtime นะส่วนกิจกรรมอื่นๆอย่าง Halloween Campaign นะครับผมหรือแพ็คอื่นๆแพ็ควันจันทร์อะไรพวกนี้เดี๋ยวต้องรอเกมเปิดแล้วก็รอขุดแอปขุด Database ออกมานะครับว่ามีนักเตะมาเพิ่มหรือเปล่านะครับวันนี้ไม่มีการอัปเดตแบบอัปเดต patch ย่อยกลางใหญ่ไม่มีนะครับผมไม่ได้มีบอกล่วงหน้าก็หมายความว่าก็จะมีแค่มีการยัดกิจกรรมเข้ามายัดอีเวนต์เข้ามายัดแพ็คใหม่เข้ามาแต่ว่าอาจจะไม่ตัวเกมอาจจะยังไม่ได้อัปเดตอะไรนะครับผมก็ถ้าตามเท่าที่ประกาศนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวติดตามข่าวอีกทีนึงนะครับผมถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปนึงแต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรตื่นเต้นไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงตอนเกมเปิดทีเดียวเลยนะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมซากี้รีวิวทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปนะครับสวัสดีครับ